สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนทำพิซซ่าสูตรแป้งบางกรอบค่ะจะมาทำเป็น2หน้านะคะ 2แบบให้เลือกกันค่ะ ก็จะมีหน้าเปปเปอโรนี่นะคะ พร้อมกับหน้าบาร์บีคิวไก่ค่ะ เป็นสูตรที่ทำง่ายรสชาติดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถทำได้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ขั้นตอนแรกก็ให้เตรียมไก่ค่ะ จะใช้เป็นเนื้อไก่นะคะ ส่วนไหนก็ได้นะคะ นำมา1ชิ้นค่ะ เราจะมาทำไก่บาร์บีคิวกันก่อนนะคะ มาม่าก็จะนำมาคลุกกับซอสบาร์บีคิวค่ะ คลุกผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะหมักทิ้งไว้สักประมาณ 30 นาทีนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปทอดหรือว่าจะนำไปอบก็ได้ค่ะ มาม่าจะใช้วิธีอบในหม้อทอดและน้ำมันแบบนี้นะคะ สะดวกดีค่ะ เราก็จะอบจนกว่าจะสุกเลยนะคะ พออบจนสุกเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาม่าก็จะนำไปฉีกเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ แต่แล้วนะคะก็จะนำมาคลุกกับซอสบาร์บีคิวอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ จำนวนซอสบาร์บีคิวสูตรที่ใช้นะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะว่าทำแบบง่ายๆค่ะ รสชาติเนี่ยเอาตามที่ชอบได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปทำในส่วนของแป้งกันค่ะ มาม่าก็จะใช้เป็นแป้งขนมปัง หรือว่าเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ ในคลิปมาม่าใช้เป็นแป้งขนมปังค่ะ แล้วก็ตามด้วย เกลือป่นนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชา แล้วก็ยีสต์อีกครึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วก็คนผสมให้พอเข้ากันก่อนนะคะ เสร็จแล้วมาม่าจะเติมน้ำอุ่นลงไปค่ะ อยู่ที่ 150 มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกนะคะ อยู่ที่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำมันชนิดไหนก็ได้นะคะ เอาตามที่เพื่อนๆมีได้เลยนะคะ คนผสมให้ตัวแป้งจับตัวกันเป็นก้อนก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะนวดด้วยมือนะคะ มาม่าก็จะนวดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าตัวแป้งเนี่ยจะติดโถได้น้อยลงนะคะ เราก็จะนำมาออกมานวดค่ะ จะนวดยืดแป้งแบบนี้นะคะ มาม่าใช้เวลาอยู่ที่แค่ประมาณ 5 นาที หรือว่าตามความขยันได้เลยนะคะ นวดไปสักพักหนึ่งนะคะ ออกมาได้ประมาณนี้ มาม่าก็พอใจแล้วค่ะ จากนั้นก็รวบให้เป็นก้อนนะคะจากนั้นเราก็จะนำใส่ภาชนะค่ะ แล้วก็ใช้พลาสติกแรปปิดเอาไว้ มาม่าจะพักอยู่ที่ 1 ชั่วโมงค่ะ พอครบ 1 ชั่วโมงนะคะ แป้งก็เริ่มขึ้นมาได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมาตัดกันเป็นก้อนนะคะ ชั่งน้ำหนักนะคะ หรือว่าไม่ชั่งก็ได้นะคะ กะปริมาณเอาว่าแบ่งครึ่งให้เป็นก้อนเท่าๆกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ ก้อนแรกเนี่ยเราจะนำไปพักไว้ก่อนนะคะ ใช้พลาสติกคลุมเอาไว้หรือว่าใช้ผ้าขาวบางชุบน้ำนะคะ แป้งของเราจะได้ไม่แห้งค่ะ อีกก้อนหนึ่งนะคะ เราก็จะนำมารีดค่ะ ก่อนจะรีดก็โรยแป้งนวลลงไปเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วก็นำมารีดค่ะ มาม่าจะรีดให้เป็นความกว้างนะคะ อยู่ที่ 1 วงกลมประมาณ 12 นิ้วค่ะ หรือตามในวิดีโอนะคะ วงกลมใหญ่แบบนั้นตามขอบเลยค่ะ กลมไม่กลมนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะว่าทำทานเองนะคะ หรือว่าจะทำเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ โรยแป้งนวลลงไปเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำไปวางบนภาชนะหรือว่าถาดที่เพื่อนๆเตรียมมาไว้ค่ะ มาม่าก็จะใช้เป็นตะแกรงง่ายๆแบบนี้นะคะ ก็จะต้องใช้กระดาษรองอบค่ะ ถ้าหากไม่มีตะแกรงแบบนี้นะคะ จะใช้เป็นถาดนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้กระดาษรองอบนะคะ ก็วางลงไปได้เลยนะคะ อันนี้มาม่าใช้เพราะว่ากันติดค่ะ เสร็จแล้วก็จัดขอบให้เรียบร้อยนะคะ ดันขอบให้สวยงามค่ะ จัดขอบเป็นที่น่าพอใจแล้วนะคะ จากนั้นก็นำช้อนส้อมมาจิ้มให้ทั่วแผ่นแป้งพิซซ่าของเราเลยค่ะ จากนั้นก็นำไปพักไว้ 30 นาทีนะคะ พอครบเวลาแล้วนะคะ แป้งของเราก็จะเริ่มขึ้นฟูมาเล็กน้อยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ มาม่าก็จะใช้เป็นซอสพิซซ่าทาลงไปค่ะ ชอบมากชอบน้อยนะคะ ทาลงไปตามความชอบได้เลยนะคะ แผ่นแรกนี้มาม่าจะทำเป็นหน้าเปปเปอโรนี่ก่อนนะคะ ก็ทาพิซซ่าซอสลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็โรยด้วยชีสบางๆก่อนค่ะ จากนั้นก็นำแผ่นเปปเปอโรนี่ของเราวางลงไปนะคะ เพื่อนๆจะปรับเปลี่ยนก็ได้นะคะ หน้านี้จะใช้เป็นหน้าฮอทดอกหรือแฮมหรือว่าฮาวายเอียนก็ได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วมาม่าชอบชีสเยอะๆนะคะ ก็จะโรยชีสลงไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ จากนั้นมาม่าจะโรยผงออริกาโน่ลงไปเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะไปอบกันค่ะ มาม่าจะอบอยู่ที่ 450 ฟาเรนไฮต์นะคะ หรือที่ 230 องศาค่ะ ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีค่ะ ส่วนพิซซ่าอีกแผ่นหนึ่งนะคะ มาม่าก็จะมาทำหน้าบาร์บีคิวไก่นะคะ ก็ทำขั้นตอนเหมือนกันเลยนะคะ เราก็จะทาซอสพิซซ่าลงไปก่อนค่ะ จากนั้นก็นำไก่ที่คลุกซอสบาร์บีคิวของเราวางลงไปให้ทั่วเลยนะคะ มาม่ามีเห็ดค่ะ มาม่าก็จะเติมเห็ดลงไปด้วยค่ะ เวลาเราทำพิซซ่าทานเองนะคะ เราก็จะง่ายแบบนี้นะคะ เรามีอะไรเราก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ หลังจากใส่เห็ดแล้วมาม่ามีพริกหวานนะคะ เป็นพริกหยวกสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็จะใส่ตามลงไปด้วยค่ะ ตัวพริกอันนี้จะช่วยให้เสริมกลิ่นนะคะ ให้หอมและอร่อยมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ อันนี้เป็นสูตรของครอบครัวเลยนะคะ ที่ชอบกันมากๆเลยค่ะ จากนั้นก็โรยชีสลงไปด้านหน้าค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปอบเหมือนเดิมเลยนะคะ อุณหภูมิเท่ากันเลยค่ะ หน้าเปปเปอโรนี่ของเราอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ดูน่าทานมากๆเลยนะคะ ถ้าอยากให้ชีสยืดๆเนี่ยแนะนำว่าอย่าให้อบนานนะคะ ใช้ไฟแรงแล้วก็อบให้เสร็จเลยค่ะ ในส่วนของหน้าไก่บาร์บีคิวของเรานะคะ ก็ยิ่งดูน่าทานมากเลยค่ะ ในส่วนของรสไก่บาร์บีคิวนะคะ เขาจะมีรสชาติเปรี้ยวหวานนะคะ จากตัวซอสบาร์บีคิวค่ะ เป็นรสชาติที่น่าจะถูกใจคนไทยอย่างเราๆแน่นอนเลยค่ะ ในส่วนของไส้เปปเปอโรนี่นะคะ ก็จะออกมาชีสยืดๆ แล้วก็ดูน่าทานแบบนี้เลยนะคะ มันร้อนมากๆเลยค่ะ มาม่าก็จับไม่อยู่เลยนะคะ ในส่วนของหน้าไก่บาร์บีคิวนะคะ ยิ่งน่ากินกว่าเดิมเลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ เป็นสูตรพิซซ่าโฮมเมดนะคะ ที่รสชาติดีค่ะ ซื้อเข้าทานเนี่ยที่นี่อเมริกานะคะ รสชาติเนี่ยพิซซ่าเค็มมากๆเลยค่ะ ทำทานเองเนี่ยอร่อยกว่าเยอะเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ถ้าถูกใจมากๆ มากๆก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกเมนูที่มาม่าจะแชร์ให้ดูกันเป็นประจำค่ะ สำหรับวันนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ